ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาณาจักรนิยายเสียง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คำสัญญาของนักรบ บทที่301นี้คือความมั่นใจในตัวเองเหรอ ณ คฤหาสน์หยุนเหมิงในสวนใหญ่ที่เรียงรายไปด้วยโต๊ะริมฝั่งหลายร้อยโต๊ะ โต๊ะริมฝั่งนั้นเต็มไปด้วยผลไม้และเครื่องดื่มทางจิตวิญญาณมากมายและกลิ่นหอมก็ล้นออกมา อัจฉริยะรุ่นเยาว์หลายร้อยคนที่ออร่าแข็งแกร่งนั่งขัดสมาธิอยู่หน้าเวทีดื่มและหัวเราะขณะสนทนา บนเบาะนั่งหลักด้านหน้ามีชายหนุ่มร่างสูงสวมชุดคลุมงูเหลือมสีทองให้ความรู้สึกควบคุมทุกสิ่ง นี่คือองค์ชายสามเจียหยวนจี้ มู่หลิงผิงแนะนำให้ซูโม่ด้วยเสียงต่ำ ซูโม่พยักหน้าเล็กน้อยคนผู้นี้เป็นปรมาจารย์เขาสามารถมองเห็นได้อย่างรวดเร็ว เมื่อทั้งสามเดินเข้าไปในสวนหลังบ้านสาวใช้คนสวยก็นำทางไปและจัดที่นั่งให้พวกเขา เมื่อเห็นว่ามีคนมาอีกครั้งอัจฉริยะทั้งหมดในสวนหลังบ้านก็อดไม่ได้ที่จะจ้องไปที่ซูโม่และคนอื่นๆแต่ทุกคนก็เหลือบมองพวกเขาอย่างไม่ใส่ใจ แม้ว่าทั้งสามคนจะอยู่ในระดับที่3ของอาณาจักรวิญญาณแท้จริงแม้การบ่มเพาะของพวกเขาไม่ได้อ่อนแอแต่ชื่อเสียงของพวกเขาก็ไม่ชัดเจนและไม่มีใครนึกถึงพวกเขา อย่างไรก็ตามหลังจากที่บางคนเห็นซูโม่ดวงตาของพวกเขาก็รีลง หนึ่งในนั้นมีใบหน้ากลมไหลใหญ่ๆและมันคือจูเชาจิ้งอัจฉริยะที่ได้รับบาดเจ็บจากซูโม่เมื่อวานนี้ มีอีกสองคนคนหนึ่งเป็นชายหนุ่มที่มีใบหน้าเคร่งขรึมและอีกคนเป็นผู้หญิงที่สง่างามเล้งหยุนเฟิงและจีเสวียฮันอัจฉริยะของรายชื่อ100อันดับแรก เมื่อทั้งสามเห็นซูโม่กำลังมาการแสดงออกของพวกเขาก็ต่างออกไป จูเชาจิ้งจ้องไปที่ร่างของซูโม่อย่างใกล้ชิดและหลังจากนั้นไม่นานมุมปากของเขาก็กระตุกเผยให้เห็นรอยยิ้มจางๆการมาถึงของซูโม่สามคนไม่ได้ดึงดูดความสนใจของทุกคนแต่เฟิงซิ่วที่เดินเข้ามาในภายหลังทำให้เกิดความโกลาหลขึ้น ฮ่าฮ่าข้าไม่นึกเลยว่าพี่เฟิงจะมาด้วย พี่เฟิงเจ้ามาช้า เฟิงซิ่วข้าไม่ได้พบเจ้ามาครึ่งปีแล้วและเจ้าก็ยังเหมือนเดิม เมื่อเห็นเฟิงซิ่วมาถึงหลายคนก็ลุกขึ้นและทักทายกันด้วยความกระตือรือร้นพวกเขาไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับซูโม่และคนอื่นๆเฟิงซิ่วยิ้มเล็กน้อยและพยักหน้าให้ทุกคน เฟิงซิ่วมานั่งตรงนี้ องค์ชายสามเจียหยวนจี้กล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นชี้ไปที่ชายฝั่งที่อยู่ไม่ไกลข้างหน้าเขา ฮ่าฮ่าพี่เจียสุภาพ เฟิงซิ่วหัวเราะแล้วเดินไป ซูโม่ มู่หลิงผิงและชูชิงฮานกำลังนั่งคุยกันขณะดื่มอยู่ด้านหลัง ข้าไม่ได้คาดหวังว่าในงานเลี้ยงนี้จะมีอัจฉริยะมากกว่า 20 คนอยู่ในรายชื่อ 100 อันดับแรก ชูชิงฮานรู้สึกประหลาดใจ ใช่ไม่เพียงแต่อัจฉริยะทั้ง5จากอาณาจักรตงเฉิงของเราเท่านั้นแต่ยังรวมถึงอัจฉริยะทั้งหมดจากแคว้นโดยรอบด้วย ซูโม่มองไปข้างหน้ามีคนมากกว่า20คนนั่งอยู่ข้างหน้าพวกเขาทุกคนมีพลังมากและอย่างรู้ ดวงตาของซูโม่จับจ้องไปที่ชายหนุ่มร่างผอมบางในชุดดำชายคนนี้ราวกับดาบที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์และร่างกายยอของเขาเต็มไปด้วยรัศมีที่แหลมคม นั่นคือนักดาบนักฆ่าฮันยี่เจียน มู่หลิงผิงเห็นสายตาของซูโม่และแนะนำให้เขารู้จักกับซูโม่ หลังจากพูดแล้วมู่หลิงผิงก็พูดอีกครั้งผู้หญิงชุดแดงที่อยู่ข้างๆเขาคือแม่มดหงเหลียน ซูโม่หันศีรษะเล็กน้อยและเห็นผู้หญิงคนหนึ่งในชุดเดรสยาวสีแดงนั่งอยู่บนที่นั่งข้างฮานยี่เจี้ยนใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นเย็นชามากและคิ้วของนางมีวิญญาณชั่วร้ายที่แข็งแกร่งซึ่งมากกว่าชินวูในตอนนั้นการหายใจไม่ออกของชีวิตน่ากลัวมากยิ่งขึ้น หงเหลียนรู้สึกว่านางกำลังถูกจับตามองอยู่และนางก็มองไปที่ซูโม่การจ้องมองของนางทำให้กระดูกสันหลังของซูโม่เย็นเยือกและขมวดคิ้ว หงเหลียนขดริมฝีปากของนางและถอนสายตาออกไป มุมปากของหงเหลียนกระตุกและนางก็เพ่งมองทันที ในขณะนี้เจียหยวนจี้องค์ชายสามเหนือที่นั่งหลักยืนขึ้นมองไปรอบๆและพูดเสียงดัง ขอบคุณทุกท่านที่มอบของขวัญให้ข้าและมาที่นี่เพื่อเข้าร่วมงานเลี้ยงเหลือเวลาเพียง1 เดือนเท่านั้นจากการแข่งขันรายการ100อันดับแรกข้ากำลังรอการรวมตัวเล็กๆนี้ข้าไม่ได้มีวัตถุประสงค์อื่นเพียงแค่ดื่มและพูดคุยเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้ เจียหยวนจี้พูดต่อด้วยรอยยิ้มตอนนี้มาดื่มสุราและพูดคุยเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้กัน องค์ชายสามมีมารยาท พี่เจียยินดีด้วย ทุกคนเปิดปากของพวกเขา ในช่วงเวลาต่อมางานเลี้ยงก็มีเสียงดังและเสียงสนทนาต่างๆก็ไม่มีที่สิ้นสุด งานเลี้ยงเป็นสถานที่สำหรับสื่อสารจริงๆทุกคนสามารถแลกเปลี่ยนความรู้สึกซึ่งกันและกันและหารือเกี่ยวกับประสบการณ์ศิลปะการต่อสู้ อย่างไรก็ตามเมื่อสิ่งต่างๆมารวมกันและผู้คนถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มงานเลี้ยงทั้งหมดจะถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนซึ่งหนึ่งในนั้นคืออัจฉริยะ20คนในรายชื่อ100อันดับแรก อัจฉริยะในรายชื่อ100อันดับแรกสร้างวงกลมด้วยตัวเองและพวกเขาไม่สนใจแม้แต่จะสื่อสารกับอัจฉริยะทั่วไปเหล่านี้ และอัจฉริยะทั่วไปบางคนไม่สามารถรวมเข้ากับกลุ่มอัจฉริยะในรายชื่อ100อันดับแรกได้ พี่หยางข้าได้ยินมาว่าท่านเพิ่งฝึกวิชาฝ่ามือเมคาพิฆาตสู่อาณาจักรที่สมบูรณ์เล็กน้อยมันน่าจะทรงพลังมากใช่ไหม55ฝ่ามือเมคาพิฆาตเป็นทักษะการต่อสู้ระดับกลางระดับ3เมื่อเจ้าฝึกฝนจนประสบความสำเร็จเล็กน้อยพลังจะไม่อ่อนแอโดยธรรมชาติ โอ้ ในกรณีนั้นเราจะคุยกันยังไงดีล่ะข้าอยากสัมผัสฝ่ามือเมคาพิฆาตของเจ้า ตามที่ขอ หลังจากพูดคุยและพูดคุยกัน ในที่สุดก็มีคนเริ่มลังเลและเชิญให้ต่อสู้ ทันใดนั้นทั้งสองก็บินไปที่สนาม ส่วนด้านหลังมีขนาดใหญ่มากและมีพื้นที่เปิดโล่งขนาดใหญ่ตรงกลางที่นั่งสำหรับทุกคนซึ่งเตรียมไว้เป็นพิเศษสำหรับการเรียนรู้ร่วมกัน องค์ชายสามเจียหยวนจี้เห็นว่ามีใครบางคนกำลังจะสู้รบและยิ้มทันที พวกเจ้าสองคนด้นสดและพูดคุยกันจนกว่าเจ้าจะไปถึงอย่าทำร้ายความสงบสุขของเจ้า องค์ชายสามวางใจเถอะข้ามีความรู้สึกยับยั้งชั่งใจและจะไม่ทำร้ายเขาหนึ่งในนั้นกล่าว ฮ่าฮ่าฮ่าน้ำเสียงใหญ่โตเพียงเพราะต้องการทำร้ายข้า อีกคนก็เยาะเย้ยทันทีและแข่งขันกันเอง จริงเหรอข้าจะบอกให้นางรู้ช่องว่างระหว่างเรา ระหว่างคำพูดของทั้งสองพวกเขาอดไม่ได้ที่จะนำความโกรธแค้นมาให้ทั้งคู่เป็นอัจฉริยะและไม่มีใครต้องการลดแรงกระตุ้นของพวกเขา ในไม่ช้าแสงทุกชนิดก็สว่างวาบและทั้งสองก็ต่อสู้กัน พวกเขาทั้งสองมีทักษะพิเศษในมือของพวกเขาและอีกคนหนึ่งมีฝีมือแม่นปืนที่ยอดเยี่ยม หลังจากนั้นไม่นานก็เป็นอัจฉริยะที่ใช้ฝ่ามือเมคาพิฆาตที่ดีสมบูรณ์เล็กน้อย ซูโม่พยักหน้าอย่างลับๆเมื่อเห็นอัจฉริยะทั้งสองนี้ล้วนมีทักษะการต่อสู้ที่ไม่ธรรมดาและล้วนเป็นทักษะการต่อสู้ระดับกลางระดับ3ด้วยการพูดคุยกันระหว่างทั้งสองงานเลี้ยงทั้งหมดก็เปิดฉากก่อนการต่อสู้และมีพรสวรรค์ที่ต่อสู้ต่อไปและทุกคนที่ดูก็ติดใจ ชูชิงฮานยังเล่นการต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามของเขาเช่นเขาทั้งหมดอยู่ในขั้นเริ่มต้นของอาณาจักรที่3ของอาณาจักรวิญญาณที่แท้จริงแต่ชูชิงฮานพ่ายแพ้และได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย แม้จะว่ากันว่าจุดเรียนรู้จบลงแล้วแต่เมื่อการต่อสู้ดุเดือดโดยทั่วไปแล้วจะหยุดยาก ซูโม่ดื่มสุราชั้นดีและดูความสามารถที่แข่งขันกันซึ่งก็น่าสนใจมากเช่นกัน ซูโม่ไม่ได้ตั้งใจจะลงแข่งในสนามเขามาเข้าร่วมงานเลี้ยงนี้เพราะเขาต้องการไปพบกับโลกและเห็นความแข็งแกร่งของอัจฉริยะในรายชื่อ100อันดับแรก อย่างไรก็ตามอัจฉริยะเหล่านี้ที่เล่นและเรียนรู้จากกันและกันเป็นอัจฉริยะทั่วไปจนถึงขณะนี้ยังไม่มีอัจฉริยะใน100อันดับแรก ทันใดนั้นการต่อสู้อื่นก็จบลง ที่ที่นั่งด้านหน้าจูเชาจิ้งซึ่งอยู่ในอันดับที่86ของ100รายการได้ลุกขึ้นยืน เมื่อทุกคนเห็นจูเชาจิ้งลุกขึ้นพวกเขาทั้งหมดประหลาดใจโดยคิดว่าจูเชาจิ้งกำลังจะโจมตี อย่างไรก็ตามทุกคนเห็นว่าหลังจากที่จูเชาจิ้งลุกขึ้นเขาไม่ได้เล่นแต่หันความสนใจไปที่วัยรุ่นที่อยู่ข้างหลังเขา พี่ชายคนนี้เจ้ามีพรสวรรค์และทรงพลังอย่างยิ่งเจ้าไม่อยากเล่นและเรียนรู้จากกันและกันหรือ จูเชาจิ้งจับมือซูโม่เล็กน้อยและพูดด้วยรอยยิ้มราวกับว่าเขาจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับซูโม่ไม่ได้ เมื่อทุกคนได้ยินคำนั้นสายตาก็หรี่ลงและทุกคนก็มองไปที่ซูโม่ แม้แต่อัจฉริยะที่อยู่ในรายชื่อ100อันดับแรกก็ไม่มีข้อยกเว้น คนนี้คือใคร แม้แต่จูเชาจิ้งยังยกย่องเขาสำหรับความสามารถและความแข็งแกร่งที่ไม่ธรรมดาของเขา ซูโม่ขมวดคิ้วเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำพูดนั้นและเหลือบมองที่จูเชาจิ้งอย่างเย็นชาเขาไม่รู้ว่าชายผู้นี้กำลังทำอะไรอยู่ จูเชาจิ้งคนผู้นี้เป็นใครเขามีพลังมากหรือไม่ อัจฉริยะในรายชื่อ100อันดับแรกได้อ้าปากถามด้วยความสงสัย ใช่ จูเชาจิ้งข้าคิดว่าคนนี้ธรรมดามากทำไมเจ้าถึงยกย่องคนนี้มาก มีอัจฉริยะอื่นๆในรายชื่อ100อันดับแรก เมื่อได้ยินคำถามของคนอื่นดวงตาของจูเชาจิ้งก็ฉายแววขี้เล่นและพูดเสียงดังว่าเจ้ารู้อะไรไหมพี่ชายคนนี้แข็งแกร่งมากแม้ว่าข้าจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาและพี่ชายคนนี้ก็มั่นใจมากขู่ว่าจะอายุใกล้ที่นี่ในรุ่นน้องในหลายแคว้นไม่มีใครเป็นคู่ต่อสู้ของเขามีเพียงอัจฉริยะใน30อันดับแรกของอาณาจักรเทียนเฮียนฮงเท่านั้นที่มีคุณสมบัติที่จะต่อสู้กับเขาความมั่นใจแบบนี้น่าชื่นชมจริงๆเสียงของจูเชาจิ้งนั้นดังและเขาไม่ได้ปิดบังว่าเขาแพ้ซูโม่อย่างไรก็ตามเขาแพ้ซูโม่ในที่สาธารณะและอีกไม่นานข่าวจะแพร่กระจายไปทั่วตงเฉิง ทันทีที่เสียงของจูเชาจิ้งลดลงผู้ชมก็เงียบไปทันที สายตาของทุกคนจับจ้องอยู่ที่ร่างของซูโม่ ในรุ่นน้องของแคว้นใกล้เคียงไม่มีใครเป็นศัตรูของเขา อัจฉริยะ30อันดับแรกใน100อันดับแรกเท่านั้นที่มีคุณสมบัติที่จะต่อสู้กับเขา นี่หรือคือความมั่นใจเป็นความเย่อหยิ่ง บทที่302ความภูมิใจของเจ้าไม่มีค่าสำหรับข้า ในสวนหลังบ้านในงานเลี้ยง คำพูดของจูเชาจิ้งทำให้สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่ซูโม่ ในตานี้มีแต่ความรังเกียจเยาะเย้ยและดูถูก ความมั่นใจของคนนี้อยู่ที่ไหนหยิ่งผยองชัดๆไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ไม่มีใครในแคว้นใกล้เคียงเป็นคู่ต่อสู้ของเขา อัจฉริยะ30อันดับแรกใน100อันดับแรกเท่านั้นที่มีคุณสมบัติที่จะต่อสู้กับเขา คนผู้นี้หยิ่งผยองและกล้าพูดคำที่ดูร้ายเช่นนี้แม้แต่องค์ชายสามเจียหยวนจีก็ไม่กล้าพูดคำเช่นนี้ ในทันทีแม้แต่อัจฉริยะในรายชื่อ100อันดับแรกก็เย็นชา ไม่มีใครสงสัยคำพูดของจูเชาจิ้งเนื่องจากจูเชาจิ้งเป็นผู้เชี่ยวชาญใน100อันดับแรกจึงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะโกหกโดยธรรมชาติ เจียหยวนจี้หรี่ตาลงเล็กน้อยและมองซูโม่ขึ้นและลงเมื่อเห็นว่าซูโม่อยู่ในระดับกลางของขั้นที่3ของอาณาจักรวิญญาณที่แท้จริงเท่านั้นออร่าของเขาก็ไม่ค่อยแรงนักเขาส่ายหัวเล็กน้อยและไม่ใส่ใจ เขาเคยเห็นคนที่เย่อหยิ่งจองหองมามากแต่โดยพื้นฐานแล้วพวกเขากลับจบลงอย่างน่าสังเวชในที่สุดคนประเภทนี้ไม่คุ้มกับการโจมตีของเขา เฟิงซิ่ว เล้งหยุนเฟิง จีเสวียฮันและคนอื่นๆที่ได้พบกับซูโม่เพียงเล็กน้อยดวงตาของพวกเขาสั่นไหว พวกเขารู้ว่าพรสวรรค์ของซูโม่ขัดกับท้องฟ้าและความแข็งแกร่งของเขานั้นไม่ธรรมดาแต่พวกเขาไม่คิดว่าซูโม่จะเย่อหยิ่งนัก มู่หลิงผิงและชูชิงฮานมองไปที่ซูโม่ด้วยความประหลาดใจและมุมปากของพวกเขาก็กระตุก ทั้งสองคนรู้ว่าซูโม่เป็นคนพิเศษและเมื่อพวกเขาเห็นความก้าวหน้าของซูโม่เมื่อเช้านี้พวกเขาก็ตกใจเล็กน้อยแต่ถึงกระนั้นพวกเขาไม่คิดว่าซูโม่จะดูหมิ่นอัจฉริยะของแคว้นโดยรอบเช่นนี้ เมื่อเห็นคำพูดของเขา จูเชาจิ้งก็ผลักซูโม่ไปแถวหน้าได้สำเร็จและหัวเราะในใจของเขาอย่างลับๆเด็กน้อยแม้ว่าข้าจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้าแต่ก็มีอัจฉริยะมากมายที่นี่ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะแข็งแรงขนาดนั้น จูเชาจิ้งภูมิใจในใจมากเขาต้องการสอนบทเรียนให้ซูโม่และล้างแค้นให้กับดาบที่เขาใช้ไปเมื่อวานนี้แต่เขาไม่แข็งแรงเท่าซูโม่ ดังนั้นเขาจึงคิดวิธีนี้ เขาต้องการยืมมือของคนอื่นมาสอนบทเรียนของซูโม่ ซูโม่ก็ตกตะลึงเขาพูดคำนี้เหรอ บัดซบ ซูโม่ดูภายในใจจูชาวจิ้งคนนี้ยังเป็นอัจฉริยะในรายชื่อ100อันดับแรกและเขาไม่แม้แต่จะกระพริบตาเมื่อเริ่มพูดเรื่องไร้สาระ ซูโม่ไม่ได้โง่ เขาเข้าใจจุดประสงค์ของอีกฝ่ายทันทีอีกฝ่ายพยายามปลุกระดมคนอื่นให้โจมตีเขา อย่างไรก็ตามแม้ว่าซูโม่จะโกรธเล็กน้อยแต่เขาก็ไม่ตื่นตระหนกตอนนี้เขาได้ทะลวงไปถึงระดับที่3ของขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงแล้ว และความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาเทียบได้กับระดับที่5ของขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้น10เท่า โว เสียงลมพัดดังขึ้นและเยาวชนชุดสีฟ้าก็บินเข้าไปในเวทีทันใดนั้นดวงตาของเยาวชนก็จับจ้องไปที่ซูโม่โดยตรง เจ้าหนูเจ้าเป็นคนจองหองความเย่อหยิ่งของเจ้าต้องโดนกำราบ ชายหนุ่มชุดสีฟ้ามีสีหน้าขี้เล่นและตะโกนว่าขึ้นมาข้าจะบอกให้เจ้ารู้ว่าความภูมิใจของเจ้าอยู่ตรงหน้าข้าแล้ว ฮ่าฮ่านั่นมือของหมิงหยูซือเจียเด็กคนนี้จะต้องโชคไม่ดีแน่ ซือเจียอยู่ในอันดับที่81ของรายชื่อ100อันดับแรกแต่ความแข็งแกร่งของเขาแข็งแกร่งกว่าจูเชาจิ้งมาก เด็กคนนี้หยิ่งยโสดีจังที่เขาได้บทเรียน เมื่อเห็นเด็กชุดฟ้าขึ้นมาบนเวทีทุกคนก็เริ่มพูดถึงมันในทันทีในที่สุดอัจฉริยะที่อยู่ในรายชื่อ100อันดับแรกก็อดไม่ได้ที่จะลงมือ ซูโม่นั่งบนฝั่งพร้อมแก้วสุราในมือลืมตาขึ้นและเหลือบมองที่ซือเจียส่ายหัวเบาๆและพูดว่าเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า ข้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้าเหรอ เมื่อซือเจียได้ยินสิ่งนี้ใบหน้าของเขาก็ทรุดลงและเขาพูดอย่างเย็นชาดูเหมือนว่าสิ่งที่จูชาวจิ้งพูดนั้นไม่เลว เจ้าช่างหยิ่งจริงๆในเมื่อเจ้าไม่อยากโจมตีข้าก็จะโจมตีเจ้า ซือเจียพ่นลมอย่างเย็นชาและจู่ๆก็โจมตีด้วยฝ่ามือของเขาเขาตบซูโม่ขึ้นไปในอากาศโดยตรง ในทันทีฝ่ามือหยกขาวยาวมากกว่า1 เมตรพุ่งเข้าหาซูโม่ แก่นแท้ของฝ่ามือนี้แม้จะไม่มากแต่ก็ควบแน่นอย่างที่สุดโดยไม่มีการกระจัดกระจายของแก่นแท้จริงเลยแม้แต่น้อยและทั่วทั้งร่างกายก็ใสราวกับหยกขาว คนสองสามคนที่นั่งข้างซูโม่ตกใจและถอยกลับอย่างรวดเร็วในชั่วพริบตามีเพียงซูโม่เท่านั้นที่ถูกทิ้งให้อยู่ในที่เกิดเหตุ แม้แต่มู่หลิงผิงและชูชิงฮานก็หลบหนีไปอย่างรวดเร็ว ในเวลานี้ฝ่ามือหยกขาวส่งเสียงหวีดหวิวมาถึงซูโม่แล้ว แสงเย็นวาบในดวงตาของซูโม่เขาไม่ได้คาดหวังว่าซือเจียจะมีอำนาจเหนือกว่าเขาไม่ได้เล่นและโจมตีเขาโดยตรง ด้วยเครื่องดื่มเย็นๆซูโม่ก็โจมตี เขาไม่ได้ลุกขึ้นเขาเพียงแค่นั่งขัดสมาธิบนเวทีดาบยาวถูกดึงออกจากฝักทันทีแสงดาบส่องประกายและพลังงานดาบปีศาจฉีกฝ่ามือของไปอยู่เป็นชิ้นๆและโจมตีตรงไปที่สือเจีย อะไร สือเจียตกใจมากเขาไม่ได้คิดว่าดาบสุ่มของคู่ต่อสู้จะทรงพลังและพลังดาบของคู่ต่อสู้ก็ไม่ลดลงและเขาก็เดินมาตรงหน้าเขาโดยตรง สือเจียตะโกนอย่างโกรธเคืองฝ่ามือของเขายื่นออกมาและรอยฝ่ามือที่เหมือนหยกขาวก็ถูกโจมตีออกไปและกำแพงหยกสีขาวหนาก็ก่อตัวขึ้นต่อหน้าเขาในทันที ในลมหายใจถัดมาพลังงานดาบฟันกระทบกำแพงหยกขาว ดาบคมมากจนฉีกกำแพงหยกขาวออกจากกันในทันทีและฟันเข้าที่หน้าอกของสือเจีย อะไร สือเจียกรีดร้องและร่างของเขาก็ถอยห่างออกไปหลายร้อยเมตรทำให้คนในงานเลี้ยงจำนวนมากที่อยู่ข้างหลังเขาล้มลงกับพื้น โอ้พระเจ้า สือเจียแพ้จริงๆดาบหนึ่งเล่มสือเจียอัจฉริยะในรายชื่อ100อันดับแรกพ่ายแพ้ด้วยดาบเดียวชายผู้นี้น่ากลัวมาก เขาเป็นใครด้วยพลังอันทรงพลังทำไมเขาถึงไม่มีชื่อเสียงมาก่อน เมื่อเห็นว่าสือเจียพ่ายแพ้ด้วยดาบจึงเกิดความโกลาหลขึ้นในที่เกิดเหตุ ใบหน้าของผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดที่อยู่ในรายชื่อ100อันดับแรกก็เคร่งขรึมเช่นกัน ใบหน้าของจูเชาจิ้งนั้นดูน่าเกลียดและผลลัพธ์นี้ก็เกินความคาดหมายของเขาโดยสิ้นเชิง แม้ว่าอันดับของสือเจียจะสูงกว่าเขาเพียงไม่กี่อันดับแต่ความแข็งแกร่งของเขาก็แข็งแกร่งกว่าเขามาก จูเชาจิ้งคิดอย่างลับๆฐานการฝึกฝนของบุคคลนี้ถึงระดับที่3ของขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงแล้วและคาดว่ามีเพียงฮงเหลียนหานยี่เจี้ยนและคนอื่นๆเท่านั้นที่จะสามารถเอาชนะเขาได้ด้วยความมั่นใจอย่างสมบูรณ์ เป็นไปได้ยังไง ซือเจียคำรามด้วยสีหน้าสยดสยอง ในขณะนี้มีรอยดาบอันน่าสะพรึงกลัวที่ยาวครึ่งฟุตบนหน้าอกของเขาและเลือดก็ไม่สามารถหยุดไหลออกมาข้างนอกได้ ดาบเล่มนี้เกือบจะฆ่าเขาแล้ว ความภาคภูมิใจของเจ้าไม่ควรค่าแก่การกล่าวถึงต่อหน้าข้า ซูโม่เหลือบมองอีกฝ่ายด้วยความรังเกียจพูดเบาๆและทันทีเขาก็เงยหน้าขึ้นและดื่มสุราในมือของเขา เจ้า ซือเจียโกรธจัดและใบหน้าของเขาซีดเผือดแต่ทักษะของเขาไม่ดีเท่าคนอื่นๆและเขาก็ไม่คู่ควรกับซูโม่เลย ฮ่าฮ่าพี่ชายคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเสียงหัวเราะที่ไพเราะดังขึ้นและชายหนุ่มที่มีหลังแข็งแรงถือขวานยักษ์ก้าวเข้าไปในเวที ข้าไม่รู้นามสกุลและชื่อของพี่ชาย เขาคือวูไคจากอาณาจักรทงยุนข้าก็อยากเรียนรู้กลอุบายที่ยอดเยี่ยมของฝ่าบาทด้วยเช่นกัน ชายหนุ่มเอวหลังเสือกกำหมัดไว้เล็กน้อยแล้วพูดกับซูโม่ ใบหน้าของวูไคเคร่งขรึมและเขาไม่ได้ดูถูกใดๆความสามารถของซูโม่ในการเอาชนะสือเจียด้วยดาบเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้เขารู้สึกทึ่งได้